อ้าวอยู่กับของเล่นเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆ และนี่ก็คือกล่องที่เราจะมาเปิดกันครับ เป็นเจ้าไดโนเสาร์โอ้ด้านหลังเป็นนี้โอ้มันมีหลายแบบเลย วันนี้เราได้แบบนี้มาเป็นไดโนเสาร์มีแผงคอเป็นแบบพ่นพิษใช่ไหม ไดโนเสาร์พ่นพิษ แล้วก็ตัวนี้ frog เป็นกบ ปิกาจู dog สุนัข สุนัขชนถอย ไดโนเสาร์สีชมพู สุนัขบูลด็อก แบบหุ่นยนต์นะครับ 01 อันนี้ก็สุนัขธรรมดา ไดโนเสาร์ ไทแรนโนซอรัส และนี่ก็ zebra horse อุ้ย ไดโนเสาร์ แบบติดปีก Cow วัวนะครับ Buffalo โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย